เริ่มต้นด้วยคำเกริ่นนำที่ชวนให้คิดถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอำนาจ และดินแดนที่ถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้น ความทะเยอทะยานของมนุษย์ ความขัดแย้งทางการเมือง และผลกระทบต่อชีวิตผู้คน ล้วนเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของอำนาจและชาติพันธุ์ สวัสดีครับผู้ฟังรายการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ประวัติศาสตร์บ้านๆ ที่นี่เราจะพาคุณท่องประวัติศาสตร์ไทยและโลก ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงเหตุการณ์สำคัญร่วมสมัย ฟังง่าย สนุก เข้าใจได้ทุกวัย ทั้งนักเรียน นักศึกษา และคนทั่วไปครับ เรื่องราวของจีนในช่วงศตวรรษที่ 20 เป็นบทเรียนที่ซับซ้อนและมีหลายมิติ เมื่อพูดถึงการขยายอาณาเขตของจีนในบริบทสมัยใหม่ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้ คือการผนวกทิเบตเข้ากับสาธารณรัฐประชาชนจีน และการยึดครองฮ่องกง ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นผลจากปัจจัยทางการเมือง เศรษฐกิจ และความทะเยอทะยานของอาณาจักรที่กำลังฟื้นตัวหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1949 พรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตง มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางการเมือง และความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ แนวคิดเรื่องหนึ่งประเทศหนึ่งชาติพันธุ์ ถูกนำมาใช้เป็นกรอบในการรวมดินแดนต่างๆ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของอิสรภาพหรือความเป็นอิสระ Tibet ซึ่งมีวัฒนธรรม ศาสนา และระบบการปกครองที่เป็นเอกลักษณ์ กลายเป็นเป้าหมายแรกในการสร้างความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ และขยายอำนาจของจีน การผนวกทิเบตเริ่มต้นด้วยความตึงเครียดทางการทูตและการทหารในปี 1950 กองกำลังจีนส่งทัพเข้าสู่ดินแดนทิเบต พร้อมกับข้อเสนอให้ผู้ปกครองทิเบตร่วมมือและยอมรับการควบคุมของจีน ช่วงแรกมีการต่อรองและข้อตกลงทางการเมือง แต่ความแตกต่างด้านวัฒนธรรม และความเข้าใจทางการเมืองทำให้เกิดความไม่ลงรอยกันอย่างลึกซึ้ง ขบวนการต่อต้านของชาวทิเบต โดยเฉพาะผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลศักดินาและพระลามะต่างต้านทานการเข้ามาของจีน ในปี 1951 มีการลงนามในข้อตกลง 17 จุด ข้อตกลงนี้ประกาศว่า Tibet เป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีน แต่ยังคงอิสระในการปกครองตนเองในบางเรื่อง ชาว Tibet บางกลุ่มเห็นว่าเป็นการจำยอมโดยไม่เต็มใจ ขณะที่จีนมองว่าเป็นความสำเร็จทางการทูต อย่างไรก็ตามภายใน Tibet มีการต่อต้านอย่างต่อเนื่อง การรวมตัวกันของชาว Tibet เพื่อต่อต้านจีนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ การปราบปรามของจีนมีทั้งทางทหารและการเมือง ความตึงเครียดนี้นำไปสู่การอพยพของพระลามะที่มีชื่อเสียงที่สุด ดาไลลามะ ออกจาก Tibet ในปี 1959 เพื่อไปที่อินเดีย ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและวัฒนธรรม Tibet ในขณะที่เหตุการณ์ที่ Tibet กำลังดำเนินไป จีนยังคงมองหาการขยายอาณาเขตและความมั่นคงทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Hong Kong ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 19 เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญที่จีนไม่สามารถมองข้ามได้ Hong Kong มีทั้งท่าเรือที่สำคัญ ระบบเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้ว และเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการค้าขายระหว่างจีนกับโลกตะวันตก หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง การเจรจาระหว่างจีนกับอังกฤษเกี่ยวกับสถานะของ Hong Kong เริ่มขึ้นหลายครั้ง แม้แต่การเจรจาในช่วงทศวรรษ 1970 ก็ยังไม่สามารถหาข้อตกลงที่พึงพอใจได้ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศซับซ้อนด้วยปัจจัยทางการเมืองระหว่างประเทศ การแข่งขันทางเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในทั้งสองประเทศ จีนใช้เวลาและการเจรจาอย่างระมัดระวัง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรับโอนอำนาจในอนาคต การคืน Hong Kong ให้จีนในปี 1997 เกิดขึ้นภายใต้กรอบ 1 ประเทศ 2 ระบบ ซึ่งออกแบบเพื่อให้ Hong Kong สามารถรักษาระบบเศรษฐกิจและการปกครองบางส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของตน ข้อตกลงนี้สะท้อนถึงความพยายามของจีนในการรวม Hong Kong เข้ากับอาณาเขตโดยไม่ทำลายความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของเมือง ความซับซ้อนของเรื่องนี้อยู่ที่การผสมผสานระหว่างการเมืองระหว่างประเทศ ความต้องการทางเศรษฐกิจ และความปรารถนาที่จะสร้างภาพของประเทศที่มีอำนาจและมั่นคง การผนวกทิเบตและการคืน Hong Kong ให้จีน แสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่หลากหลายของจีน ทั้งในด้านการทหาร การทูต การแปลในประเทศ และความสามารถในการเจรจาระหว่างประเทศ แม้ในกรณีของ Tibet จะมีการต่อต้านและการประท้วง แต่จีนสามารถควบคุมดินแดนและสร้างกรอบการปกครองที่ทำให้เขาอยู่ภายใต้การควบคุม ส่วน Hong Kong แม้จะมีความท้าทายทางสังคมและเศรษฐกิจ การเจรจาและกรอบหนึ่งประเทศสองระบบทำให้จีนสามารถรวมเมืองนี้เข้ากับประเทศ โดยไม่กระทบต่อความเป็นสากลของเศรษฐกิจ Hong Kong ในทันที บทเรียนจากเหตุการณ์เหล่านี้สอนให้เราตระหนักถึงความซับซ้อนของการขยายอำนาจและการผนวกอาณาเขต การใช้กำลังทหารอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความมั่นคงได้ การเจรจา การสร้างกรอบกฎหมาย และการใช้ความเข้าใจทางวัฒนธรรม กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการผนวกดินแดน การผนวกทิเบตและ Hong Kong ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการขยายอำนาจ แต่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างชาติพันธุ์ ภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจ การผสมผสานนี้ทำให้จีนสามารถสร้างประเทศที่มีอาณาเขต รวมถึงความมั่นคงในระดับภูมิรัฐศาสตร์ ต่อเนื่องจากนี้เราจะเห็นว่าการรวมดินแดนเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยการต่อสู้ทางความคิด การเจรจา และการปรับตัวของทุกฝ่าย ทั้งในแง่ของวัฒนธรรม การเมืองและสังคม Tibet ซึ่งมีวัฒนธรรมและศาสนาเฉพาะตัว การประท้วง การอพยพ และการต่อต้านของประชาชน สะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างความเป็นอิสระกับการรวมชาติ ในขณะที่ฮ่องกงแสดงถึงความท้าทายในการรวมเขตเศรษฐกิจที่มีเอกลักษณ์เข้ากับอาณาจักรใหญ่ โดยยังรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สภาพการณ์ใน Tibet และฮ่องกงยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียและโลก Tibet กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและวัฒนธรรมที่แตกต่าง ในขณะที่ฮ่องกงกลายเป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลกที่ยังคงเชื่อมโยงจีนกับเศรษฐกิจโลก การจัดการและกลยุทธ์ของจีนในทั้งสองพื้นที่นี้ แสดงถึงความสามารถในการผสมการใช้อำนาจ การเจรจา และการบริหารจัดการความขัดแย้งได้อย่างละเอียด อีกหนึ่งมิติที่สำคัญคือปฏิกิริยาของชุมชนระหว่างประเทศ การผนวก Tibet และฮ่องกงได้รับความสนใจและวิพากษ์วิจารณ์จากหลายประเทศ หลายองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน ตั้งคำถามถึงความชอบด้วยเหตุ และความยุติธรรมของการกระทำเหล่านี้ ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แสดงถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ และความท้าทายในการรวมดินแดนที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจเข้ากับรัฐใหญ่ เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของจีนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงบทเรียนของโลก เรื่องราวนี้สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการความแตกต่าง การเจรจาอย่างมีชั้นเชิง และการสร้างกรอบที่เข้าใจทั้งอำนาจและเอกลักษณ์ของประชาชน การเรียนรู้จากอดีตช่วยให้เราเข้าใจโลกปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ จากช่องประวัติศาสตร์บ้านๆประวัติศาสตร์บ้านๆหากชอบเรื่องราวของเรากดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ